สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งใน channel นี้นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่แบบ random นะคะ เป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยรวมนะคะ หัวข้อของเราในวันนี้ก็คือ ข้อความพิเศษจากเบื้องบนถึงคุณณเวลานี้นะคะ ก็ไพ่เป็นพลังงานโดยรวมเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ วันนี้แม่หมอมีข่าว ฝากบอกทุกๆท่านนะสำหรับใครที่ ติดต่อมาหลังไมค์นะคะ หรือว่าคนที่อยากจะ ดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอแพรนะคะ เราจะ ทำการเปิดการดูดวงส่วนตัวกันให้กับคุณนะคะ ในช่วง 2-3 เดือนนี้ที่แพรว่างนะคะ รายละเอียดก็อยู่ใต้คลิปสำหรับใครที่คุณอยากจะมาดูดวงส่วนตัวนะคะ มีคนติดต่อมาเยอะแยะมากมายวันนี้ก็ แพรจะเปิดไพ่ดูดวงนะคะสำหรับรายละเอียดก็ดูใต้คลิปด้านล่างนะคะ แล้วก็ย้ำว่า ให้ทำตามรายละเอียดอย่างครบถ้วนนะเอาละค่ะวันนี้มาเริ่มต้นกันกับไพ่กองแรกเป็นไพ่ยูนิคอร์นนะคะ มาดูกันก่อนนะคะว่าตัวตนของคุณพลังงานของคุณแล้วก็สิ่งที่ เบื้องบนอยากจะชี้นำคุณนะผ่านไพ่ยูนิคอร์นนะคะ ใครที่มีไลน์อันเก่าก่อนหน้านี้นะคะ ก็คืออาจจะเป็นการใช้ไลน์นั้นในเรื่องธุรกิจอื่นนะคะ ให้คุณแอดไลน์ใหม่ที่แม่หมอให้คุณไปณเวลานี้นะคะ แล้วก็รายละเอียดด้านล่างนะคะ สำหรับใครที่อยากดูดวงนะคะ มาดูกันนะคะ ขอไพ่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนะคะ มีอะไรอยากจะชี้แนะหรือข้อความพิเศษอะไรที่ อยากจะบอกเพื่อนที่เข้ามาดูคลิปณเวลานี้นะคะ อาจจะมีมดเดินอยู่นะคะ อันนี้อาจยืมห้องลูกสาวนะคะ โต๊ะทำงาน ตัวเอง Spiritual Warrior นะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ Refreshing Oasis นะคะ โอ้โห แล้วก็ K Your Vision นะคะ Caring Your Community นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปณเวลาเนี้ย เป็นพลังงานของคนที่เป็นสายจิตวิญญาณนะคะ คุณมีพลังงานที่เข้มแข็งในจิตวิญญาณที่ ทรงพลังมากๆ ไม่ว่าคุณจะอยู่ตำแหน่งไหนณเวลานี้หรือทำงานอะไรหรือใช้ชีวิตอยู่ในส่วนไหนของโลกใบนี้นะคะ เหมือนคุณเป็นคนที่มีขอบเขตของความคิดการตัดสินใจที่ ลึกซึ้งแล้วก็เฉียบขาดนะคะ เป็นคนที่ มักมองหาสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆซึ่งบางครั้งอ่ะคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่นอกกรอบเป็นคนที่คิดนอกกรอบเป็นคนที่เข้าใจว่า พลังงานแห่งความดีอ่ะพลังงานแห่งความเมตตาพลังงานแห่ง สิ่งที่ดีๆอ่ะจะช่วยปกป้องตัวคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไร ให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีเสมอแล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองมากๆนะด้วยไพ่ใบนี้ว่า ถึงแม้บางครั้งอ่ะคุณจำเป็นจะต้อง <coughs> ปกป้องตัวคุณเองแล้วปกป้องคนที่อยู่ในอานัตไม่ว่าเขาจะเป็นบุตรของคุณเป็นพ่อแม่ของคุณหรือว่าเป็นลูกน้องเป็นคนที่เป็นบริวารของคุณหรือนะหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะคุณเป็นสายจิตวิญญาณอย่างแท้จริงคือเป็นคนที่ พลังจิตของคุณน่ะทรงพลังสามารถที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้หรือว่าพลังอำนาจสิ่งเร้นลับบางอย่างซึ่งอยู่ในตัวตนของคุณ เหมือนคนมีเวทมนต์น่ะ คนมีเวทมนต์น่ะเหมือนคนมีจักระอะไรบางอย่าง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ติดตัวมาหลายภพหลายชาติอ่ะคุณสามารถใช้สิ่งที่เป็นพลังงานจิตวิญญาณของคุณน่ะช่วยเหลือปกป้องคนอื่นได้แล้วก็มั่นใจว่าในลักษณะไพ่3ใบอ่ะ สิ่งดีงามที่อยู่ในตัวคุณพลังอำนาจ ที่ทรงอิทธิพลพลังงานบุญของคุณอำนาจบารมีของคุณในการเมตตาในการช่วยเหลือในการให้นะคะแล้วก็ ในสิ่งดีๆที่คุณทำมาตลอดอะ ข้อความจากเบื้องบนอยากจะบอกว่ามันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณอะ ได้พบกับการตื่นรู้เป็นจุดเปลี่ยน เป็นหนทางใหม่เป็นเส้นทางใหม่ๆที่ทำให้คุณได้เจริญเติบโตแล้วก็ไปสู่ฝั่งฝันอย่างแบบสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้หลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนอยากบอกว่าถึงแม้ว่าบางช่วงที่คุณ ดำเนินชีวิตมาถึงจุดหนึ่งซึ่งมันเป็นจุดที่คุณท้ออะ จุดที่คุณท้อจุดที่คุณคิดว่า บางครั้งการที่เราหยุด เรื่องอะไรคะหยุดในเรื่องความรักความสัมพันธ์หยุดในเรื่องของการแบบวิ่งตามอะไรบางอย่างซึ่ง มันอยู่ในความรู้สึกของคุณว่าคุณต้องทำได้อะแต่ตอนนี้มันยังไม่ได้แต่ตอนนี้มันยังต้องชะงักหรือมันยังเป็นไปในทิศทางที่ เหมือนคุณขาดอะไรไปแล้วคุณยังไม่รู้คำตอบยังไม่รู้ถึงจุดนั้นว่า มันควรจะเริ่มต้น มองให้มันเป็นลักษณะไหนเริ่มต้นเข้าใจสิ่งนั้นน่ะให้มันเป็นแนวทางไหนคุณถึงจะไปต่อได้อย่าง สุดโต่งอย่างสุดยอดที่เหมือนกับ ชาติภพเนี้ยคุณเกิดมาเพื่อสิ่งเนี้ยแพรหมายถึงเรื่องงาน หมายถึงเรื่องความรัก แล้วก็หมายถึงปัญหาอุปสรรคนะคะบางท่านจะเป็นการสานต่อความฝัน ซึ่งมันเป็นปณิธานมาหลายภพหลายชาติอะแล้วคุณกำลังถูกชักนำจากเบื้องบนอยู่ กำลังถูกสั่งสอนอบรมกำลังถูกชี้นำว่ามันควรจะเป็นแบบนี้ แต่ด้วยบางครั้งอะบางช่วงบางตอนบุญบารมีเราอาจจะไม่ถึงใช้คำว่าอาจจะไม่ถึงหรือใช้ว่าถือหรือประมาณว่าบางคนอะคือ เราต้องใช้การตื่นรู้มากพออะ คือพาเคยบอกว่าไพ่หมายเลข18นะคะ Refreshing Oasis เนี่ย คือยูนิคอร์นที่ประสบความสำเร็จมีความสุขนั่งอยู่บนแบบในจุดที่แบบเป็นโอเอซิสที่สมบูรณ์กว่าลาตัวนั้นน่ะซึ่งลาตัวนั้นอาจจะยังแบบ อยู่ในสถานภาพที่ยังไม่ความสมบูรณ์แบบอะไรมากมายเท่ากับยูนิคอร์นตัวเนี้ย นะคะในความเข้าใจคือไม่ว่าจะอยู่สูงกว่า หรืออยู่ในเลเวลที่มันต่ำกว่ายังไงก็ตามต้องมองให้ออกว่าจุดที่เราอยู่ตรงนั้นเนี่ยความสำคัญใจความสำคัญในการใช้ชีวิตสิ่งสำคัญที่ต้องตัดสินใจอ่ะมันควรจะเป็นสิ่งที่พอเหมาะพอควรกับตัวคุณนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อผ่านไพ่ใบนี้ด้วยความรู้สึกที่แพรรู้สึกได้ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ในช่วงชีวิตที่ตอนนี้คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แล้วเนี่ย ต้องมองให้เข้าใจว่ากว่าที่คุณจะมีวันนี้มันเป็นยังไงอย่าทำอะไรในทางที่ผิดอย่าทำอะไรที่ทำให้มันเกิดความเสื่อมอย่าทำอะไรที่มันทำให้คุณต้องกลับไปเป็นแบบนั้นอีกทั้งที่จริงแล้วเนี่ยตอนนี้ หากมัน เกิดปัญหาขึ้นจริงๆนะคะหรือว่ามันเกิดอะไรที่ทำให้คุณต้องชะงักคุณก็ต้องนิ่งไว้ก่อนเย็นไว้ก่อนแล้วไตร่ตรองให้ดีในสิ่งที่มันจะเกิดต่อไปภายภาคหน้าบางครั้งเนี่ย มันก็ทำให้เราเติบโตมากยิ่งขึ้นแต่มันต้องมีเรื่องบางอย่างที่เป็นอุปสรรคเข้ามาอยู่แล้วนะคะจักรวาลอยากบอกคุณนะคะแล้วไพ่หมายเลข3ใบนี้นะคะคุณจะเติบโตในด้านจิตวิญญาณ <coughs> เติบโตในหน้าที่การงานแล้วก็จะเดินทางไปสู่ความฝันที่คุณปรารถนาแม้ว่ามันจะเป็นพลังงานที่ มันอาจจะไกลกว่าเดิมนะไกลกว่าเดิมในที่นี้หมายถึงว่า เราคิดว่ามันสำเร็จแล้วอะแต่มันต้องชะงักอะคือมันยังไม่ไปไม่ได้อะมันจะไปได้แล้วไปได้อย่างสวยงามนะคะ บรรลุสัจธรรมในการเกิดมาเป็นมนุษย์ในโลกใบนี้คุณเข้าใจมันได้ดีมากๆนะคะหน้าไพ่3ใบเป็นพลังงานที่ดีมากๆมาดูกันนะคะแล้วก็ มาดูกันนะคะว่าแล้วเบื้องบนเนี่ยอยากบอกอะไรกับ คนที่มาดูคลิปนี้อีกนะคะ คุณอะกำลังจะโชคดีมากๆนะคะจะมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญ นะคะเหมือนกับ ยูนิคอร์นที่มีปีกอะอยู่ดีก็ติดปีกขึ้นมาเข้าใจตื่นรู้แล้วก็วิวัฒนาการตัวเองให้ มันเหมือนมีอำนาจวิเศษอะแยกเป็น2ลักษณะอย่างเช่นคนที่มีพลังงานจิตวิญญาณเป็นคนสวดมนต์นะเป็นคนสร้างบุญกรรมฐานเป็นคนที่มีของเก่าเป็นคนที่อาจจะช่วยเหลือคนในเรื่องของจิตวิญญาณนะหรือว่าคุณเป็นคนของ เหมือนกับเป็นคนจากเบื้องบนมาเกิดอะแล้วทำอะไรที่ดีๆทำสิ่งที่ดีๆชีวิตเจออุปสรรคชีวิตต้องชะงักเนี่ยคะแต่ว่าคุณสามารถจะพัฒนาตัวเองให้แบบเป็นยูนิคอร์นที่มีปีกอะคือสามารถจะไปต่อได้แล้วเลเวลที่สูงกว่าอันที่2คือบุคคลทั่วไปที่คุณมาดูคลิปณเวลานี้คุณอาจจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องหรือใส่ใจในเรื่องของการสร้างบุญจิตวิญญาณแต่คุณกำลังจะเป็นคนที่พัฒนาตัวเองไปในเลเวลที่สามารถจะแบบ เดินทางสู่ฝั่งฝันได้อะไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มีโอกาสมันก็จะเป็นยูนิคอร์นที่มีโอกาสที่จะโบยบินไปสู่ฝั่งฝันได้นะคะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเรื่องความรักแล้วการขจัดอุปสรรคที่มันนิ่งมาสักระยะหนึ่งของคุณแล้วนะประมาณนี้นะคะ มาดูไพ่ทาโร่นะคะ Two of Wands นะคะ นี่คือข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ คุณมีครูบาอาจารย์ที่ ดีมากๆเลยอะไม่ว่าเขาจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นมนุษย์นะคะ The Fool นะ แล้วก็ไพ่10เหรียญนะคะ ปิดท้ายด้วยไพ่ Hierophant นะคะแพรจะเปิดไพ่ไม่เยอะแล้วนะคะก็คือจะอ่านแบบเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะ นะคะขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์นะคะทุกๆคนทุกคนน่ารักมากขอให้คุณได้รับสิ่งที่ดีๆไปแล้วใครที่มากดติดตามช anel นี้หรือแวะมาดูบ่อยๆนะคะให้คุณรับพลังงานที่ดีๆในตัวตนที่มันเป็นฉบับของแม่หมอไปนะคะเอาละค่ะมาดู Two of Wands The Fool Ten of Pentacles นะคะแล้วก็จาก Hierophant นะคะ ข้อความจากจักรวาลเบื้องบนอยากจะบอกคุณว่าอะไรก็ตามที่คุณเล็งไว้นะ Two of Wands นะคะ ความก้าวหน้าที่จะเกิดขึ้นกับคุณนับจากนี้แล้วก็การตัดสินใจที่ มันเป็นการหวังไว้คาดคะเนไว้การเข้าใจว่า คุณทำได้อะผู้ชายที่ถือลูกโลกกับไพ่ของ Spiritual Warrior นะคะ คุณทำได้นะ คุณไปต่อได้นะแล้วมันจะมีลู่ทางที่ทำให้มันเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ถ้าใครที่คุณยังไม่กล้าตัดสินใจอะไร ที่ มันค่อนข้างแบบ มันชัดเจนแล้ว แต่ยังไม่มั่นใจมั่นใจได้เต็มที่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่พอเหมาะพอควรกับการใช้ชีวิตของคุณนะย้ำว่าไพ่ใบที่2คือมันต้องเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับคุณเท่านั้นไม่ใช่สูงกว่าเกินเอื้อมหรือไม่ใช่มัน มันจะเป็นทางที่ทำให้คุณแย่ลงไปกว่านี้มันต้องเป็นจุดที่พอเหมาะกับตัวตนของคุณนะทุกคนดวงชะตาของคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะ เล็งอะไรไว้ในเรื่องการงานซึ่งมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับออนไลน์เป็นเรื่องของการเข้าใจสรรพชีวิตการพูดการตัดสินใจหรือว่าการควบคุมบุคคลการ พัฒนาต่อยอดการงานที่มันเป็นเลเวลที่มันเป็นมุมมองที่หลากหลาย นะจะเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วเหยื่อตัวนี้หมายถึงว่า จะทำอะไรอย่ามองแค่วันนี้พรุ่งนี้ ต้องมองไปในอนาคตแล้วก็ต้องมองหลายสิ่งหลายอย่างคือลูกโลกอ่ะต้องมองให้เข้าใจว่า ความสมดุลของสิ่งต่างๆอ่ะมันจะเป็นไปในทิศทางไหนคนที่เราอยู่ด้วยอ่ะเนื้อหาของงานเนื้อหาของอุปสรรคหรือสิ่งที่คุณคาดคะเนไว้มันจะต้องเชื่อมโยงกันในทิศทางที่เป็นไปได้ ต้องมองให้มันเป็น ทางทิศทางเดียวกันแล้วทิศทางที่เป็นไปได้นะจะสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ รอคอยข่าวสาร รอคอยคำตอบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอคอยคำตอบจาก การติดต่อเรื่องสำคัญมันจะมีโอกาสที่ทำให้คุณได้พบสิ่งนั้นแล้วก็ได้เข้าใจสิ่งนั้นและตัดสินใจอย่างถูกต้องนับจากนี้ The Fool นะคะอะไรก็ตามที่บางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันเป็นอิสระมากๆในชีวิตของเราอ่ะเราอยากจะทำมันอ่ะเรามีความสุขที่จะทำมันอ่ะแต่ The Fool มันหมายถึงว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเสี่ยงคุณยังไม่มั่นใจที่จะเสี่ยง มาแพรจะไม่บอกแพรจะอาจจะบอกเป็นลักษณะกลางๆอย่างเช่น คุณตั้งใจจะเปิดโปรเจกต์ใหม่ในเรื่องการงานหรือว่าต้องการเปลี่ยนงานย้ายงานนะบางครั้งคุณโอ้โหคุณมีความสุขกับสิ่งที่ทำแต่คุณยังไม่มั่นใจนะมันเป็นแพลตฟอร์มที่ เก็บไว้ก่อนได้ไหมนะคะอะไรแบบนี้ให้ตัดสินใจไปเลยถ้ามันเป็นไปได้อย่างถูกต้องแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสเติบโตมันเป็น10เหรียญ คุณจะได้อะไรมากมายมากกว่าที่คุณคิดนะคะแต่ต้องเป็นการเสี่ยงแบบสมดุลอย่างที่บอกคือมันต้องพอเหมาะพอควรกับตัวคุณไม่ใช่พาพูดแบบนี้แล้วคุณไปลงทุนเงินเยอะแยะมากมายในสิ่งที่คุณไม่ได้รักไม่ได้ชอบหรือเป็นสิ่งที่ เสี่ยงแบบไม่มีเหตุผลน่ะเหมือนไพ่ใบแรกเสี่ยงแบบคุณไม่ได้วิเคราะห์โดยรวมแล้วอ่ะ คือต้องตัดสินใจให้ดีๆนะคะแต่ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มันจะเกิด ดอกออกผลให้คุณในอนาคตแล้วค่อนข้างที่จะมั่นคงด้วยเพราะว่ามันเป็นพลังงานของเบื้องบนจริงๆที่ผลักดันให้คุณน่ะ ได้พบกับอะไรนะได้พบกับยศถาบรรดาศักดิ์ได้พบกับความรุ่งเรืองความเจริญความเติบโตในแบบที่มันเป็นตัวตนของคุณจริงๆนับจากนี้ใครที่เข้ามาดูคลิปณเวลานี้นะคะหากตัดสินใจอยู่บนเส้นทางความเสี่ยงอะไรแล้วมีแนวโน้มเป็นไปได้เป็นสิ่งที่มันเป็นตัวตนคุณจริงๆคุณจะเติบโตมากๆนับจากนี้นี่คือข้อความของคุณนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่หวังไว้ว่า เราต้องการสิ่งของชิ้นใหญ่ๆอะไรอ่ะที่มันเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะเวลาเนี้ยมันจะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้คุณเติบโตมากกว่าการที่คุณอยู่แบบอยู่ไปวันๆอ่ะหรือว่าอยู่แบบรอคอยอ่ะอยู่แบบ เรื่อยๆอ่ะ บางครั้งน่ะมันได้สิ่งนั้นมามันอาจจะทำให้คุณน่ะเติบโตชนิดที่ว่าติดปีกเหมือนยูนิคอร์นใบที่3ที่พายบอกนะคะคุณจะได้รับการเงินที่สมดุล กับตัวตนของคุณดีกว่านะเบื้องบนอยากบอกอันที่2จะมีการงานที่ล็อกเป้าหมายเล็งเป้าหมายไว้แล้วเนี่ยประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์ในแบบตัวตนของคุณคือการเป็นตัวตนของคุณการเข้าใจมุมมอง รอบด้านของคุณนั่นแหละจะทำให้คุณพัฒนาแล้วก็วิวัฒนาการตัวเองให้เป็นสุดยอดซูเปอร์ที่ประสบความสำเร็จนับจากนี้นะคะนี่คือคำอวยพรของคุณนะคะไพ่ Hierophant บอกว่า คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนหลังคุณอยู่เสมอเมื่อไหร่ท้อเมื่อไหร่ที่ไม่ไหวอย่าลืมว่าคุณยังมีพ่อแม่ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้คำปรึกษานะคะยังมีสิ่งที่มองไม่เห็นที่เป็นพลังงานดีๆคอยช่วยเหลือคุณหลายคนที่เข้ามาดูคลิปณเวลานี้เป็นแบบนั้นเลยทีเดียวมาดูว่าแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณน่ะอยากบอกอะไรคุณนะคะ อยากบอกอะไรคุณเป็นข้อความของคุณนะคะ2ใบละกันเนาะ เขาบอกว่าลูกเป็นคนดีคุณเป็นคนดีอย่างที่บอกนะ spiritual warrior คุณเป็นคนดีคุณเป็นคนมีเมตตาคุณเป็นคนที่ พร้อมที่จะให้พร้อมที่ให้อภัยอ่ะคนที่พร้อมจะให้อภัยคนที่ ไม่ได้ถือสาอะไรมากมายด้วยอ่ะเขารู้ว่าคุณเป็นคนดีเขาจึงหนุนหลังแล้วก็ช่วยเหลือคุณนะคะ เทวดาเปิดทางนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางอะไรที่คุณคิดว่าไม่ไหวตอนเนี้ยคุณคิดว่ามันชะงักหรือ ใต้สำรับนะคะ ใครทำการค้าขายอยู่ไหม อันนี้ก็ อันนี้ด้วยนะคะอยู่เพื่อคุ้มครองคุณนะคะอยู่เพื่อคุ้มครองคุณนะคะมั่นใจได้เลยว่า ความดีงามกุศลผลบุญที่คุณทำไปมันเป็นปัจจัยช่วยเหลือคุณในทางอ้อมการตัดสินใจการเจริญเติบโตของชีวิตในช่วงนี้นับต่อไปนับจาก <laughs> ขออภัยค่ะต่อไปนับจากนี้อยู่ที่ตัวตนของคุณแล้วว่าคุณจะเล็งเห็นอะไรที่มันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของคุณแล้วคุณจะแก้ไขมันได้คุณจะมีเงินมีทองเข้ามามีความเจริญรุ่งเรืองนะคะมีความสมบูรณ์แบบในเรื่องของครอบครัวความรักแล้วก็การงานที่สมหวังอย่างชนิดที่ว่ามัน เราไม่เชื่อเลยอะว่าสิ่งนี้จะเกิดกับเรานะคะสำหรับวันนี้ก็จบการทำนายไปก่อนนะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ใครอยากดูดวงกรุณาติดต่อไลน์ใหม่ของแพรนะคะแล้วก็รายละเอียดใน description box ใต้คลิปนะคะโอเควันนี้ลาไปก่อนค่ะ